ไปจ้าไปจ้ายาวไปยาวไป
มาเด้อ
เออมื้อนี้สิพาไปเอาบักทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะทุเรียนที่เขามาลงอยู่อุบลนะค่ะพี่น้องค่ะอยู่หม่องโลตัสอุบลเนาะเพิ่นบอกว่ากิโลละห้าสิบเก้าบาทไปฮอดห้าสิบเก้าบ่มีเด้อจ้ามีแต่ร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าก็พอกินเด้อจ้าเพราะว่าเปลือกเพิ่นบางแฮงเนื้อเพิ่นก็หลายอยู่จ้านี่บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะอยากมาแนะนำพี่นำน้องซื่อๆจ้าไปซื้อทุเรียนอยู่หน้าโลตัสก็ไคแน่อยู่จ้าราคาก็โอเคเนื้อทุเรียนก็โอเคเลยจ้าจะมีให้เฮาเลือกระหว่างบ่มอีกคืนหนึ่งสองคืนสามคืนสิเอาแบบพร้อมกินเลยได้เลือกมาหน่วยหนึ่งเนาะเอาแบบพร้อมกินเลยย้อนว่างบประมาณเฮามันบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องคะก็เลยเอาซ้ำหลังจากเลือกทุเรียนเรียบร้อยแล้วสาวน้อยก็อยากกิน
บัก ไป แต่ เนื้อ อัน แค่ ว่า รา เพิ่น หรือว่า ข้อยก็ ค่ะ ก็ นาน ลูก
เค เอฟ ซี ค่ะบาดสิได้เข้าไปจัด
ก็
เค เอฟ ซี ให้เพิ่นอีกค่ะพี่น้องค่ะยามจังซี่นี่เพิ่นกินดีดีค่ะพี่น้องค่ะว่ากินข้าวว่าซั่นมื้อหนึ่งก็บ่ฮอดท้องจักแต่ว่าคันกินพวกจังซี่บ่โอ้ยกินดีขนาดลูกไผเป็นแน่เนาะค่ะเป็นแต่ลูกข่อยนี่บ่แม่นหยังดอกเขาบ่อยากได้กินแนวจังซี่ยิ้มเปยมาจ้ามาจ้าบาดนี้มาปอกทุเรียนมื้อนี้ก็บ่ได้ให้เขาปอกให้เด้อจ้า
บัด คัน เม็ด หรือ จัก กิน มาเปิ เริ่มกะ